สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม งวดแรก คลิปแรกครับผม งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 68 ครับผม เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ บ่าวหน่องได้คุยกับพี่กวางครับ คุยกันสดๆ ร้อนๆ เลย เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปใส่บาตร แล้วพระบอกเลขเพิ่น จักสิเป็นจั่งใดก็บ่ฮู้เด้อ เพราะว่าอันนี้บ่แม่นความฝันเด้ อันนี้คือความจริง เพราะว่าเพิ่นได้โชค เมื่อวานเพิ่นได้โชค เพิ่นซื้อเลขหลวงปู่ 404 กับ 29 เพิ่นว่าตั้งแต่เบิ่งคลิปมา พี่เล่นเอาแต่เลขหลวงปู่เลขเดียวว่าซั่น แต่ถามว่าเลขคนอื่นมักบ่ มักคือกัน เลขตาไคก็มัก แต่ว่าเพิ่นขอเลขหลวงปู่ก่อน เพิ่นก็เลยได้โชค เมื่อวาน 92 เพิ่นว่าถึงสิอั้น พี่ก็ซื้อ เพิ่นว่าซี้นะ บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า ได้หลายบ่ล่ะ ก็โอเคอยู่ เพิ่นว่า โอเคอยู่ งวดนี้ เบิ่งบ่าวหน่องมานาน มีตะกรุดบ่าวหน่องมากะได้นานแล้ว แต่ว่าบ่เคยได้ทักหาจักเทื่อ เพิ่นว่า ตั้งแต่บูชาตะกรุดมา เพิ่นว่าก็บ่ได้ทักหาบ่าวหน่องจักเทื่อ เพราะว่าพี่ขายของ พี่ยุ่งพี่ยากอยู่ ก็เลยบ่ได้ทักหา เพิ่นว่าซี้นะ พอบัดนี้เพิ่นไปตลาด เพิ่นก็เลยได้ใส่บาตร มีพระอยู่ มีพระสององค์ แล้วก็เณรน้อยองค์หนึ่ง มาเดินบิณฑบาตในวัด เอ้ย ในตลาด เพิ่นก็เลยได้ใส่บาตร เพิ่นบอกว่าใส่บาตรให้ปู่ เพิ่นว่าซี้นะ ใส่บาตรให้ปู่ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า ก่อนสิแล้ว พระนั่น พระเฒ่าๆ นั่น จั่งใดจั่งเอ่ยปากขึ้นมา โยม 872 เด้อ 872 เด้อ เพิ่นว่า เอ้า หลวงตาคือได้มาบอกเลข บ่ฮู้กัน เพิ่นว่า ย่างมาเรื่อยๆ ก็บ่ได้คิดหยัง พอมาเห็นโยม มันก็คิดออก เพิ่นว่าซี้นะ บ่ต้องคิดหลาย เพิ่นว่าซี้นะ บ่ต้องคิดหลาย กะเบิ่งเอาฟังเอา เพิ่นว่า อย่ายึดติด เพิ่นว่าซี้นะ หลวงพ่อเพิ่นบอก แต่ว่าบอกกัน 872 เพิ่นก็ยังงงอยู่ ก็เลยว่า เพิ่นก็เลยเอามาบอกให้บ่าวหน่องฟัง เพิ่นก็เลยบอกว่าเผื่อ เพื่อได้มีโชคไปนำกัน เพื่อปู่เพิ่นมาให้โชค เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ลองครับเด้อ เลขพี่กวางครับ 872 ก็เลยว่ามันก็น่าลุ้นนะ บ่ว่าจะเป็นเลขไทย บ่ว่าจะเป็นเลขรายวัน หรือว่าเป็นเลขเพื่อนบ้าน เฮาก็สามารถซื้อได้ครับผม บางคนบอกว่า มีเมื่อวานเนาะ ทักมาหาบ่าวหน่องนะ FC มาเว้าว่า อยากซื้อเลขนำบ่าวหน่องอยู่ เพิ่นว่า แต่บัดถืกแล้ว ย้านบ่าวหน่องขอเงินว่าซั่น บ่าวหน่องก็เลยอึ้งไว้คราวหนึ่ง ก็เลย โอ้ย เว้าบาปกันแท้น้อว่าซั่น ก็เลยบ่เป็นหยัง บ่าวหน่องก็เลยเว้าไปว่า บ่เป็นหยังครับ ก็เอาที่สะดวก บ่าวหน่องบอกจั่งซี้นะ เพราะว่าคนที่เป็น FC บ่าวหน่องจริงๆ น่ะ จะฮู้ว่าบ่าวหน่องเป็นแบบใด แต่ว่ามาเจอคำเว้าแบบนี้ก็อึ้งไปนิดนึงคือกัน พอบัดนี้ก็เลยบ่ปาก ก็เลยเงียบไป ก็เลยเซาเว้า ก็ถือซะว่า เขาคิด มันเป็นบาปของเขาละกันเนาะ เฮาก็มีหน้าที่อโหสิให้เขานะครับเนาะ โอ้ย จะเป็นเว้าบาปกันเพิ่นเนาะ อ่ะ ก็บ่เป็นหยังครับ สู้กันใหม่ครับ มา เลขบ่าวหน่องให้ต่องวด เดี๋ยวบ่าวหน่องสิให้อีกอยู่นะครับเด้อ อันนั้นคือบ่าวหน่องอันให้ไว้อันนี้ซื่อๆ หางแรกนั่นแหละที่บ่าวหน่องลงคลิปเมื่อวาน แต่ว่ามามื้อนี้ก็เดี๋ยวจั่งมาคุยกันเรื่องเลขต่องวดของบ่าวหน่องอีกเทื่อหนึ่ง ให้ไว้ก่อนครับ เพราะว่าเลขทะเบียนรถอีหล่าน้อย 9902 ออกไปแล้ว 09 เลขกลับก็ยัง 06 60 ก็ยังออกมาแล้ว 20 ก็ออกมาแล้ว 92 ก็ออกมาแล้ว เหลือ 99 ยังบ่ทันออก 99 ยังบ่ทันออก ก็ซื้อติดๆ ไว้เนี่ยล่ะ เพื่อมีโชครายวันดอกละว่า เนาะ ลองพิจารณาเบิ่ง เดี๋ยวบ่าวหน่องได้เลขมา บ่าวหน่องได้คลิปดีๆ มา เดี๋ยวบ่าวหน่องมาเว้าสู่ฟัง มื้อวานเห็นพ่อสุปันแวบๆ ยิ้มปุยๆ เลย ผู้ใดได้เบิ่งคลิปเพิ่นแหน่ เพิ่นบอกว่าที่ว่ามีคนมาบอกเลขเพิ่นน่ะ ตัวเดียว 29 นะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปเพิ่นน่ะ คนถืกนำลาวบ่แม่นน้อยๆ FC ก็ถืกนำลาวบ่น้อย เลขออกมา คนทักหาบ่าวหน่อง บ่าวหน่องตามเลขพ่อสุบรรณให้แหน่ ตามเลขพ่อสุบรรณให้แหน่ ก็เดี๋ยวให้เพิ่นฝันอีกก่อนเด้อ หรือว่าให้เพิ่นได้เลขมาก่อน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาบอกสู่ฟังอีกเทื่อหนึ่ง แต่ผู้ใดได้ฟังเด้ บางคนบ่าวหน่องก็แปลกนะ บ่าวหน่องลงคลิปบ่มีคนเบิ่ง แต่บัดเลขออกแล้ว บ่าวหน่องมาสรุปเลขให้ว่าเลขผู้นั้นเลขผู้นี้เข้า ก็บอกว่ามาบอกหยังหลังหวยออก ทั้งๆ ที่บ่าวหน่องก็ลงคลิปให้เบิ่งก่อนหวยออกตลอด บ่มีว่าหลังหวยออกแล้วเลขสิเข้า หลักฐานก็มี บ่าวหน่องก็ยังบอกว่าให้กลับไปย้อนเบิ่งคลิปก่อนก็ได้ ว่าเลขออกหรือบ่ออก เลขเข้าหรือบ่เข้า ให้ย้อนไปเบิ่งคลิปก่อน อย่าเพิ่งมาว่ากัน บางคนก็บ่สนใจเลย ลงคลิปให้เบิ่งบ่สนใจ แต่บัดพอเลขออกมาปุ๊บก็บอกว่าบ่เห็น เลขออกแล้วจั่งมาเว้าสู่ฟัง มันบ่แม่นเด้ บ่าวหน่องลงคลิปให้เบิ่งก่อน ก่อนเลขสิออกพุ้นเด้ ทั้งโค้งสุดท้าย มื้อสุดท้าย ลงจนฮอดมื้อสุดท้าย แต่คนก็บ่เบิ่ง ก็มาว่าบ่าวหน่อง งวดนี้ถืกคนด่าหลายครับ แปลกไหม เลขเข้า แต่คนด่า ด่าเพราะหยัง ด่าว่าบ่เห็นคลิป บ่ได้เบิ่งคลิป บ่าวหน่องก็งงอยู่ว่า เจ้าบ่เบิ่งคลิปแล้วเป็นหยังเจ้าคือมาด่าข้อย คิดในใจเจ้าของกันนะ มันก็แปลกคนเฮาคือกันเนาะ อ่ะ บ่เป็นหยัง งวดหน้าว่ากันใหม่ สู้กันใหม่ ผู้ใดสิว่ากัน ซ่างเพิ่นเถาะ <laughs> ยอมรับคำด่าเพิ่น เอ้า 872 ครับ งวดนี้เลขพี่กวางเพิ่นไปใส่บาตร ใส่บาตรให้ปู่ เพิ่นว่าเพิ่นถืกเลขนำปู่เนาะ เพิ่นซื้อ 404 กับ 29 เพิ่นก็ได้โชค 92 ครับ ก็ถือว่าปู่ให้ เพิ่นว่าแม่นอีหลี เดี๋ยวมื้อใดสิให้จุดธูปให้อีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวเพิ่นว่าเดี๋ยวสิให้บ่าวหน่องจุดธูปปู่ให้อีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่ามามื้อนี้มันเป็นเลขแปลกแล้วว่ะ ลาวทักมาหาบ่าวหน่องตั้งแต่ 6 โมง บ่าวหน่องเพิ่งมาเปิดโทรศัพท์ก็เพิ่งเห็น ก็เลยได้ บัดนี้เพิ่นก็โทรมา ก็เลยได้คุยกันคราวหนึ่ง ก็เลยนี่ล่ะ ว่าสิเอาเลขลาวมาเว้าสู่ฟัง เข้าบ่เข้า ถืกบ่ถืก อย่าว่ากัน มันเป็นแนวทางครับ บ่มีผู้ใดบอกได้ดอกครับ คันฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใด ก็คงสิเอาตัวนั้นล่ะ บ่เอาตัวอื่นดอกมาลง แม่นบ่ล่ะ เป็นกำลังใจให้กันคือเก่า บ่าวหน่องก็เป็นกำลังใจให้เอฟซีคือเก่า ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 68 คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ ก็ขอทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ